สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้เจ๊มาถึงสถานีโอซาก้าเลยนะจ๊ะ คือระยะเวลาจากนั่งรถไฟนะ จากสนามบินโอซาก้ามาที่ในตัวเมืองนะเพื่อนๆ จะผ่านสถานีต่างๆ เยอะแยะแต่เขาไม่จอดนะ จอดที่เดียวคือโอซาก้าเลยจ้ะ นี่จ้ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะ ดูสิ ใหญ่โตมโหฬารมากเลยเพื่อนๆ ที่นี่มีสถานีที่ต่อไปที่อื่นอีกนะจ๊ะ อีก 10 สถานีจ้ะ 10 สายเลยนะ ดูสิ ใหญ่มากๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปต่อใช่ปะ
ไป
เดี๋ยวเราไปต่ออีกจ้า ไปต่อ train อีกนะจ๊ะ เรารถไฟธรรมดาจ้ะ ไปทางนี้จ้ะ ตามเจ๊มาเลยจ้ะ ผู้คนเยอะแยะมากเลยจ้ะ ต้องลง ต้องลงนะจ๊ะ ต่อสถานี 1 ใช่ไหม นี่จ้ะ ต่อรถไฟธรรมดาจ้ะ สะอาดสะอ้านมากเลยนะเพื่อนๆ สถานีเขา เราต่อสาย 1 ปะ ต่อสาย 1 นะจ๊ะ นี่จ้ะ รถไฟจอดรออยู่นะ แป๊บนึงนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจ๊ขึ้นรถไฟก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า